ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับผม เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุญาตจัดสร้างนะครับผม เนื้อนี้องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะลงยาแดงนะครับวัด จุฬามณีเนี่ยถ้าเป็นพูดถึงเนื้อนวโลหะนี่จะเป็นเนื้อ นวโลหะที่แบบ เต็มๆมันฮะเนื้อสุดๆนะครับ ชื่อเต็มๆของเหรียญนี้คือนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา นะครับลาภผลพูนทวีปราบศัตรูพินาศนะครับผม นะครับ รุ่น นะครับพระครูโสภิต วิริยาภรณ์นะครับ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่ออิฐนะครับพัทธจาโรนะครับวัดจุฬามณี สมุทรสงคราม สองห้าหกสี่นะครับ พิทักษ์ทรัพย์แสนล้านนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นพิทักษ์ทรัพย์แสนล้าน นะครับตำรวจขอจัดสร้างนะครับผม พระเกจิดังๆอย่างเงี้ยจะมีตำรวจอัยการงานอัยการก็อีกอีกรู้สึกอีกเดือนสองเดือนก็จะออกละอัยการก็ขอสร้างนะครับ นะครับก็ส่วนใหญ่บางทีบางรุ่นอย่างหลวงพ่อโสธรเนี่ยถ้าเป็นตำรวจขอจัดสร้างรุ่นนั้นก็ดังมากเพราะว่าเกิดประสบการณ์เยอะ นะครับต่อไปอนาคตก็ไม่แน่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ข้างหลังก็เป็น ตา สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโลเขตนะครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลข แปดหกสี่สามหลักเองนะครับผม แปดหกห้าโทษที นะครับบวกกันได้ สิบเก้านะครับลงท้ายด้วยเก้าเลยนะครับ ลงท้ายด้วยเก้า ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับที่ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับคนจีนเรียกชัยเชียงเอียนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ต้องเบอร์หนึ่งก็ต้องวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่ออิฐนะครับตอนนี้คนแห่ไปสักการะ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีมากเพราะว่าให้โชคให้ลาภมากมายนะครับผม นะครับนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ